งวดหน้าเด้อเจ้าปู่เด้อ งวดนี้ ถูกน้อยเดียว ที่ ชุดสามสิบล้านไม่ให้ ให้ใบเดียวไปรวยไหนไปพอทำบุญไหน ทุนยังไม่ได้เลย งวดหน้าเด้อ ลงมาถาม ออกปุ๊บมาถามเลย ได้กอสุเขาใช่ว่าอย่างนี้เนาะ ได้รถ เจ้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ห้าใบอ่ะ หนึ่งเก้าสามแห่งใบอ่ะ ที่ชุดสามสิบล้านเป็นสิบเป็นซาวใบไม่ให้อ่ะ หมดพอรวยแล้วจบตาเอ้ยงวดหน้าเด้อ งวดหน้างวดหน้า งวดนี้ไม่ว่ากันงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ ถ่ายเอาจังๆเลยเอา อ่างวดหน้าเด้อตาเด้อ รู้ว่าห่วงลูกห่วงหลานอยากให้ลูกหลานได้ ลูกหลานเซ็นไม่เป็นแต่เพิ่นให้จัดแม่น งวดหน้าค่อยให้รวยเด้อ